เตรียมตัวลุยศึกระดับประเทศ พร้อมร่วมสนุกกิจกรรม เพื่อตอบแทนผู้ชม ไปลุยกันเลย ตลอดการแข่งขัน Point Blank Thailand Championship 2021 คุณสามารถร่วมสนุกกิจกรรม PBTC Odyssey Pass ครั้งแรกของ Point Blank ที่เปิดโอกาสให้ครอบครอง Jack Hammer ถาวร และยังมีไอเทมสุดฮิต สุด rare ที่ปล่อยมาเฉพาะซีซั่นนี้เท่านั้น แค่เล่นให้จบแมตช์เพื่อสะสม EXP PBTC Odyssey Pass ให้ครบตามเลเวล หรือง่ายกว่านั้นกับ Boosting Season ลุ้น EXP Odyssey สูงสุด 10,000 EXP ได้จาก Season EXP Gacha ร่วมกิจกรรมทายผล PBTC Star Choice ลุ้นรับเบลเล่ทองสุด rare และปืนแปลกหายาก นายเองก็สามารถครอบครองไอเทมสุด rare ได้นะ ห้ามพลาด เชียร์ทีมที่คุณรัก ลุยศึก Point Blank Thailand Championship 2021 ถ่ายทอดสดรอบ Grand Final 27-28 พฤศจิกายนนี้ ที่ YouTube Point Blank Thailand เท่านั้น